ทุกคนฟังให้ดีๆ รักแร้ ใต้ไหปลาร้า มือ ใต้คาง คอ หนังศีรษะ ขอบไรผม ท่าเหล่านี้จะทำให้ร่องแก้มของคุณจางลง จะทำให้ใต้ตาของคุณที่บวมๆจางลงนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้หน้าของคุณยกขึ้นเป็นลายแบบนี้ ยกขึ้นเป็นแนวเฉียงแบบนี้เลย ยกขึ้นแบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้เลย นี่คือยังไม่ทันการนวดหน้าเลยนะ นี่ยังไม่ทันการน้ำเหลืองทิ้งเลยนะ แล้วยังได้ขนาดนี้ โป๊ะหรือจะรอดนะคะ มา เอามือข้างนี้วางที่หนังที่ศีรษะค่ะ แล้วก็เอามือข้างนี้บีบรักแร้ค่ะนะ บีบรักแร้แบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 20 ครั้งพอ แล้วก็เอามือตบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 จบ แต่ข้างนี้เมื่อสักครู่น้องทำไป2รอบเพื่อทวนท่าให้ แต่เวลาเราทำจริงๆที่บ้านเราทำแค่1รอบพอ เราไม่ต้องการรบกวนต่อมน้ำเหลืองมากจนเกินไปนะ น้องขออนุญาตทวนให้ดูอีก1รอบนะคะ วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอามือของเราบีบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็จบละ1รอบ1วันของเรา ทุกคนดูค่ะ จับตามองให้ดีๆ สังเกตคิ้วไหมคะ คิ้วข้างนี้เมื่อสักครู่นี้ตกกว่าข้างนี้ น้องจะพยายามพูดช้าๆให้ทุกคนเห็นภาพ เมื่อสักครู่นี้คิ้วข้างนี้สูงกว่าคิ้วข้างนี้ พอน้องดึงรักแร้ตอนนี้คิ้วข้างนี้ยกสูงเท่ากันกับข้างนี้ แล้วหน้าข้างนี้ดูค่ะ เมื่อกี้ที่ยืดยืดเริ่มจับไม่ติดค่ะ ใครรู้สึกว่ามันจริงมันใช่พิมพ์ใช่ ใครรู้สึกว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่ได้เลยไม่โกรธนะจริงๆจริงๆไม่โกรธแสดงความคิดเห็นได้เลย มันเริ่มหายย้วยจากเมื่อกี้นี้ ท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองคือไหปลาร้าค่ะ ทุกคน หมุนมือตรงนี้ค่ะ มือข้างนี้ไหใต้ไหปลาร้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำตามดีมากเลยค่ะ ห้า อ่ะ เอาใหม่ นับ 10 พูดผิดนะ ทำตาม ใช่ ทำตามได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หัวไหล่นะ น้องนับ ตรงจริงต้องนับ 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า นี่คือหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะ ทำสองรอบ อีกหนึ่งครั้ง ขอนับ 10 นะทีนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มาใหม่ สวัสดีนะคะ กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวน้องพาทุกคนสวยได้ด้วยปลายนิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบ ครบสองแถวสองรอบแล้วคือจบนะ ท่าที่สอง ท่าที่หนึ่งคือรักแร้ ท่าที่สองคือใต้ไหปลาร้า ทำไปถึงท่าที่สอง ใครที่เลอ ใครที่หาว ใครที่ผายลม ใครที่ร้อนวูบวาบ ปกติค่ะ เพราะคุณอั้นเลือดอั้นลม เพราะคุณคอบ่าไหล่ตึง เพราะคุณนอนน้อย เพราะคุณนอนหลับไม่ลึก เพราะคุณใช้สายตาเยอะ อยู่หน้าจอคอม อยู่หน้าจอมือถือเยอะ อาการเหล่านี้แปลว่าความร้อนระอุวิ่งออกจากการไหลเวียนที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ มันคือการโฟลว์ มันคือการไหลเวียนที่ดีอะค่ะ อ่ะ นะ ใครบ้างเป็นหาว ใครเลอ อ่ะ นะ มา ท่าที่สองเรียบร้อยแล้ว ดูหน้าค่ะ เมื่อกี้มันยืด เมื่อกี้มันย้วยให้เห็นเลยใช่ไหม แค่สองท่าเอง หน้ายุบได้ไง ขนาดนี้ หายปวดคอเลยค่ะ เยี่ยม กริ๊ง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 ท่าที่สองเรียบร้อยค่ะทุกๆคน ท่าที่สามค่ะ โป๊ะไหมคะ โป๊ะไหมทำให้ดูข้างนี้แล้ว ไม่โป๊ะ ดูคิ้วค่ะ คิ้วยกเลย ท่าที่สองจบลง ท่าที่สามมา ท่าที่สามใช้ตรงบริเวณนี้ ท่าที่สามใช้นิ้วสามนิ้วของเรา กดลงไปตรงกลาง ระหว่างนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ค่ะ หมุนแบบนี้ หนึ่ง สองนี่หมุนอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าจิกจิกลงไปตรงกลางเส้นตรงเนี้ย จิกลงไปเลย เจ็บได้ไม่เป็นไร มันจะยิ่งโล่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10คุณอรุณีบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาดูมาชมนะคะอ่ะเรอบ่อยมากใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ถ้าใครเรอแปลว่าคอบ่าไหล่แน่นคอบ่าไหล่ตึง ตัวแน่นตัวตึงง่ายหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าแล้วก็อีกหนึ่งรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าครบสองรอบจบ ดูค่ะ เริ่มจับไม่ยืดแล้วนะคะใครที่เพิ่งรู้จักครั้งแรกใครที่มาใหม่แล้วดูทันทั้งสองข้าง เห็นอะไรคะ ดึงแล้วยืดออกไม่ได้แล้ว ตอนแรกคือยืดออกหนักมากเลยย้วยเลยใช่ไหมคะ ไม่มีให้จับแล้วค่ะ แค่ท่าที่มือเอง จับไม่ได้แล้วค่ะ จับไม่ติดแล้วค่ะ ตอนแรกคือย้วยมากเลย เนี่ย จับไม่ได้ละและท่าต่อมาหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าอัศจรรย์จริงๆหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าทุกคนดูค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วของเรา ตรงนี้สันตรงนี้นี่มาเหงกสันตรงนี้นะขูดค่ะ ขูดลงมาข้างล่างจากติ่งหูเราลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปวดคอบ่าไหล่แก้ไขได้ไหมคะ นี่แหละค่ะคือการแก้ไขคอบ่าไหล่โดยเฉพาะ 1 2ใครเพิ่งเจอน้องครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะได้รู้ว่าแบบไม่ต้องทำเร็วแล้วจะได้อธิบายให้เห็นภาพแล้วจะได้อธิบายแบบเข้าใจ จะได้รู้สึกว่าโหหลักการแบบนี้มันมีอยู่จริง วิธีแบบนี้มันมีอยู่จริง แล้วเราก็จะสวยได้ด้วยปลายนิ้วไปด้วยกัน 1 2 3 4 และ 5 ทุกคนเห็นไหม หน้าเริ่มเรียว V shape ชัดมากเลย แล้วก็ลองหยิบดูค่ะ ทุกคนมันหยิบไม่ติดเลย มหัศจรรย์มากใช่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะทีนี้ข้างนี้คือหนังศีรษะค่ะพี่ๆหาท่าสุดท้ายกันแล้วนะ ข้างนี้ เอามือขยุมยุ่มหนังศีรษะ 1 2 3 4 และ 5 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 นี่ขนลุกเวลาดึงหนังศีรษะแล้วจะขนลุกมันจะแบบเลือดลมมัน flow มันไหลเวียนพร้อมกันฟึ่มมันทำให้เลือดลม flow เนี่ย1 2 3 4 และ 5 มาจะมาสวยย้อนวัยกัน10 ปี 1 2 3 4 และ 5 นะเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ทุกคนใช้ตรงนี้ ใช้ตรงนี้นะ ใช้ตรงนี้นวดคลึงตรงนี้เลยค่ะจิกจิกลงไปแล้วก็1 2 3 4 และ 5 1 2 3 4 และ 5 1 2 3 4 และ 5 ใช้ตรงนี้นะใช้ตรงบริเวณนี้ นะจิกลงไปที่ไหล่ผมขอบไหล่ผมเลย เดี๋ยวจะเห็นว่าหน้ายกชัดมากนะ1 2 3 4 และ 5เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเดรนน้ำเหลืองออกจากหน้า 1 2 3 4 และ 5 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 ทุกคนดู ทุกคนดูนะหน้าฉ่ำมาก ทุกคนดูว่าหน้าฉ่ำไหม ปุ๊บ ทุกคนมันหยิบไม่ติดแล้วอะมันหยิบไม่ได้จริงๆไม่ได้แกล้งนะเนี่ยมันหยิบไม่ขึ้นแล้วอะเมื่อกี้มันย้วยเลยนะ เลิศไม่เลิศถ้ามันเลิศพิมพ์เลิศนะติดหายหมดละ ทุกคนฟังให้ดีๆรักแร้ ใต้ไหปลาร้า มือ ใต้คาง คอ หนังศีรษะ ขอบไรผม ท่าเหล่านี้จะทำให้ร่องแก้มของคุณจางลง จะทำให้ใต้ตาของคุณที่บวมๆจางลงนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้หน้าของคุณยกขึ้นเป็นลายแบบนี้ ยกขึ้นเป็นแนวเฉียงแบบนี้เลย ยกขึ้นแบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้เลย นี่คือยังไม่ทันการนวดหน้าเลยนะ นี่ยังไม่ทันการน้ำเหลืองทิ้งเลยนะ แล้วยังได้ขนาดนี้